เป็นของอากิฮิโร่ครับ
โอ
เป็นของเป็นชื่อจินครับ
้ เป็นศิลปิน
ใช่ครับ เป็นของญี่ปุ่น
อย่างของ rare ตัวแรกก็จะเป็นไอตัวนี้เนาะพี่ อย่างถ้าเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะตัวนี้จะเป็นโต๊ะของเอ่อโอมอเทน
ครับผม
ของ rare ไม่จำเป็นต้องแพงใช่
ต้องแพงใช่ครับ
บางชิ้นก็หลักร้อย บางชิ้นก็หลักพันสำคัญคือเอ่อเรื่องราวที่กว่าจะได้มา
ครับ เรื่องราวเรา
บ้านเรามาทั้งหมด หกสิบ ชุดครับ
หุ้ยโอ้โหรีบเลยต้องต้องนะผมว่า
หกสิบชุดก็คือคะคะสีมา
นะ วันนี้ Rare Camping ครับเราก็ยังอยู่กันในบรรยากาศของงานของเล่นของ Rare นะครับกันที่ Camper Coffee and Bar แห่งนี้นะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งต่อเนื่องนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็พามาดูเรื่องราวของสินค้าหรือว่าของ rare ที่อยากตั้งใจให้ชมจริงๆนะครับหลายแบรนด์ก็เพิ่งเข้ามาในเมืองไทยหลายแบรนด์ก็อยู่ต่างประเทศนานแล้วแล้วก็วันนี้โอกาสดีที่อยากเข้ามาให้ camper อย่างเราได้เชยชมได้จับจ่ายใช้สอยกันแล้วก็อีกหลายๆบรรยากาศความตั้งใจของคนจัดนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กับ Rare Camping กับงานของเล่นของ Rare ณวันนี้ครับแล้วก็อีกส่วนหน้างานเลยนี่ในส่วนของคุณนัทกับทีม
อ่า จริงๆ
เป็นไงบ้าง
อันเนี้ยมันเป็นของของกลุ่มของแคมปิ้งของนัดเองแต่ว่า
อ่าครับ
ของเราเนี่ยก็จะมีย่อยร้านเล็กๆคือเอาของเนี่ยมาขายกันก็
ครับ
ก็จะมีอย่างเช่นเจกสุเจกสุรับหิ้วอย่างเงี้ยก็คือจะนำเข้าของจากเอ่อประเทศเกาหลีเป็นหลักนะครับมีทั้งญี่ปุ่นด้วยก็คือเขาจะกดให้แล้วก็รับหิ้วมาอย่าง
ครับ ครับผม ครับผม อืม
อย่างปลอดภัยและสบายใจได้ครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันนะก็ถือว่าในนามเจกสุแล้วก็โดยโดยรวมก็คือในส่วนของไฮ
ครับ นามเจกสุนามใช่ ไฮแคมป์ครับ
ไฮแคมป์นะครับก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่มารวมกัน
ครับผม ใช่ครับก็จะเป็นกลุ่มๆฮะเกาะเกาะก้อนกันไปแล้วก็มาเอาของตัวเองเนี่ยมานำเสนอ
จริงๆ กลุ่มๆอืม
ครับว่าใครมีอะไรก็เอามานำเสนอได้เลย
มากับอีกกลุ่มหนึ่งครับวันนี้ N Camp
ครับ
นะครับ N Camp วันนี้ถือว่า N Camp นี่ถือเป็นเป็นเป็นคนทำเพจด้วย
ใช่ครับ มีมีเพจ Facebook ไอจีครับ
นะเราเราเราเจอ กันครั้งสองครั้งแล้วนะเป็นไงบ้างกลุ่มกลุ่มเราเป็นใครอะไรไงเอ่ย
อ่าส่วนมากจะเป็นสินค้าจากลูกกลุ่มลูกค้าจะเป็นพวกญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกเนี้ยครับเพราะว่าจะเป็นของ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาหลีใช่ไหมครับ
pre-order
Pre-order ใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับก็เลยมีพร้อมส่งบ้าง
ใช่ใช่ครับ N Camp นี่ส่วนใหญ่เป็น character ประมาณงานอะไรเอ่ย
เป็นงาน craft ครับ
เป็นงาน craft ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นงาน craft แบรนด์ดังของญี่ปุ่น
แบรนด์ดังญี่ปุ่นใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
N Camp
มันจะเป็นงาน craft หมดเลย
พูดถึง N Camp วันนี้มางาน Rare ๆครั้งนี้นะ rare ตัวไหนบ้างที่อยากแนะนำนัดเชิญเลย
<laughs> เอ่อแก้วแล้วกันครับ
โอ้โห
เป็น
โอเคขออนุญาตนะขออนุญาตนะโอเคอันนี้งานของอะไรครับ
ครับครับ เป็นของอากิฮิโร่ครับ
โอ
เป็นของเป็นชื่อจินครับ
้ เป็นศิลปิน
ใช่ครับเป็นของญี่ปุ่นจะ
เป็นแต่เป็นของญี่ปุ่น
resale จะครึ่งหนึ่งเลย
อ๋อเหรอ
ประมาณหมื่นแต่แต่
รี
สองหมื่น
resale resale อะนะแต่สองหมื่น
ประมาณนั้น
ใช่ซึ่งซึ่งถ้าอยากได้ก็มา pre-order เราได้มาอะไรนี่คือถือว่าแนะนำเก็บไว้ไม่เสียหลาย
ได้ครับใช่ครับ ใช่ครับ ไม่เสียหายขึ้นด้วยครับ
ไม่เสียหายขึ้นเลยเหรอ
<laughs>
อารมณ์อารมณ์ขึ้น
อารมณ์ได้อารมณ์
โอเคนี่หนึ่งแนะนำมีอะไรอีกบ้างครับนัดมา
ก็เป็นพวกโป๊ะครับของเป็นพวกไอไอวาตาเดน
N Camp โป๊ะ อ๋อ
เนี่ยครับ
ส่วนใหญ่งานญี่ปุ่นใช่ไหมฮะของเรา
ไอวาตาเดน ใช่ครับ
ใช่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 
เป็นตัวโป๊ะ
โอเคก็โอ้ ติดตามยังไงได้บ้างครับเพจเรา
นี่เลยครับเอ่อเพจ ครับเอ็นแคม
N Camp นะ
แล้วก็นี้เป็นไลน์ครับ
search search ง่ายๆว่า N Camp แล้วก็จะเจอ
ครับ
เข้าไปติดตามการเคลื่อนไหวแล้วก็วิธีเล่าเรื่องเรื่องแคมปิ้งของนัทด้วย
ครับ
นะก็ไปชอบถ่ายรูป
ครับ ชอบถ่ายรูป
ชอบถ่ายรูปก็จะเล่าไปงาน meeting เราก็จะเจอกันบ่อยๆ นะนะก็จะพบปะพูดคุยกันสบายๆสนุกสนุกกันไปก็ถืออีกบรรยากาศแล้วก็เป็นคนร่วมแนวทางเดียวกัน
ครับ ครับ
เราวันนี้เรามาในนามอ่า พี จี โอ ครับ
อ่าฮะอ๋อ
พี จี โอ ก็คือ
อ่าแนะนำหน่อยครับผม
พี จี โอก็คือชื่อ อันนี้คือกลุ่มของกลุ่มอันนี้คือโลโก้กลุ่มของเราเลยนะครับ
ครับผม ครับพี จี โอ
ย่อมาจาก President Go Outside ครับ
ครับผมอ่าฮะ
ครับ เนาะ ก็เลยเอา เอาของเล่นของตัวเองอะมาโชว์
รวบรวมกันมารวมกันเป็นกลุ่ม
ใช่แล้วส่วนหนึ่งก็ของที่ใช้ไปแล้ว
อ่า ครับผม
ไม่ได้ใช้หรือซื้อมาใหม่ยังไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาวางด้วย
ครับ ยังไม่ได้ เอามาวาง
อย่างของแรกตัวแรกก็จะเป็นไอตัวนี้เนาะพี่ อย่างถ้าเป็นโต๊ะ โต๊ะโต๊ะตัวนี้จะเป็นโต๊ะของเอ่อโอมอเทนกับชุดเก้าอี้ของโอมอเทน
ครับผม ครับผม อ๋อครับ
โดยโดยตัวปกติเนี่ย standard มันจะเหลือแค่โครงของเคอร์มิท
เคอร์มิสครับผม
แต่ถูกเปลี่ยนโดยผ้าแต่งของโอมอเทน
โอเคครับ
ที่เป็นหนังอูฐ แล้วก็เท้าแขนของไม้วอลนัท
อ๋อ ครับผมอ๋อ
แล้วก็ขาต่ออีกสี่ตัวที่เป็นทองเหลือง
อืมอ๋อเอาขาขาครับผมถือว่าเป็นชิ้น
ครับ ครับ
rare มากตัวนี้อันนี้
อ่าสำหรับสำหรับชุดนี้ก็อยู่ใน part ของโอมอเทน
ชุดนี้ ครับผมโอเค
แล้วก็ไอตัวนี้ก็จะเป็นของชุดแต่งเกี่ยวกับ Neighborhood แล้วก็
ครับผม
อ่าในสายของอุปกรณ์ตกแต่ง
ครับผม
โอริกามิถ้าผมเรียกไม่ผิดนะ
อ๋อ
ก็จะคือเป็นชุดแต่งของไฟโกซิโร่
โอเค อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ที่ต้องแย่งชิงกันซื้อกับทางฝั่งญี่ปุ่น
นี่นะฮะตัวเหล่านี้นะฮะ
ครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นแนวแนวแนว
อ่าด้านล่าง
gadget ที่เขาเออเป็นทางแบรนด์
กำลังฮิตๆอยู่เป็นอะคริลิกเป็น
ครับเป็นอาจจะเป็นแนวอะคริลิก
ครับผมอ่าโอ
นะครับ แล้วก็จะมีพวกตุ๊กตาที่เป็นงานงานตัว
้
limited ก็จะมีตะเกียงรั้วตะเกียงแก๊สต่างๆในในซีรีส์ต่างๆก็จะมีทั้งไอตัวไดเนสสเกล
ครับผม ครับ ครับผม อ่าฮะเนี่ย
นะครับ อ่า ตัวตัวนี้ก็ คือ
โอ้โห
ในในตะเกียงรั้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ายิ่งยิ่งยิ่งตัวเล็กก็จะยิ่งแพงเนาะใน
ครับ เหมือนปีกเขาจะลึกๆลงไปเหมือนตัวนี้เห็นว่าอย่างนี้ก็เป็นราคา
ใช่ครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาใช้ในณณก่อนหน้านี้พี่ๆน่าจะให้ข้อมูลไปแล้ว
แรงอยู่
อันนั้นคือสายลึกที่เอาไว้ใช้กับโรงนอนของเด็กเนสเซอรี่
เด็กชายเป็นตะเกียงเหมือนตะเกียงเด็กเด็กน้อยแต่น่ารักมากตอนนี้ฮิตกันมากในวินเทจพวกพวกสายวินเทจเรโทร
ครับ ใช่ ใช่ ครับ ส่วนตัวนี้ก็ก็ยังติดติดลมบนค้างค้างมาอยู่แล้ว ก็จะเป็นพวกอะตอม
ครับผม อืม
อะตอมก็คือจะเป็นซีรีส์เล็กสุดของตะเกียงรั้วในในแบรนด์ของ
ครับผม
Full Hand เนาะ
ครับผม เหมือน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 เวลาเราไปแคมป์เราก็ไม่ได้เจาะลึกกันอย่างนี้เลยเนาะเพราะบางครั้งเราไม่ได้เอามาแต่งานนี้เอามามาโชว์โดยเฉพาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาให้เห็นโดยเฉพาะ
แล้วคราวนี้คราวนี้ก็จะเพิ่มไปอีกว่าเขาก็ไปเอาทางญี่ปุ่นก็ก็นิยมเล่นกันมาก จนจนเขาผลิตพวกโป๊ะแต่ง
ครับผม โป๊ะอ่าเป็นโป๊ะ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 สีโป๊ะอะคริลิกมาใช่ไหม
โป๊ะอ่า ใช่ครับเขาก็จะมีมีเป็นเอาเอาเรื่องของงาน craft เข้ามาทำดีไซน์ให้มันเป็น
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ คิดสั้น ครับผม อืม ไอ้มันมีดีไซน์มีมีลูกเล่นมีมี
เอ่อ
curve มีมีมีแสง
ใช่ครับ แล้วแล้วก็แต่ละสีแต่ละลายแต่ละเฉดสีก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไป
แตกต่างกันไปโอ้โหวันนี้
ครับ
part จำหน่าย part แบบ
อ่า part part จำหน่าย
part แบ่งแบ่งปันแบ่งปัน part แบ่งแบ่งปัน
ก็จะมีค้าค้ากันไปอ่าตัวตัวที่แบบพื้นฐานที่เขาจับต้องได้ง่ายก็จะเป็นพวกเสื้อที่เรา
ครับผม เสื้ออ่า
ที่เราออกแบบล่าสุดคือพี่ๆของเราเพิ่งไปแคมป์ที่ฟูจิมา
อย่างนี้เลยอย่างที่โจใส่ใช่นะอ่ะ
ใช่ก็เหมือนตัวที่ใส่ครับ
ครับผมอ่าเป็นเสื้อเป็นเป็นเสื้อของกลุ่ม
เป็น ลายเส้นเป็นอะไร
พี จี โอ ใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่แล้วก็พูดถึงของอื่นๆก็เป็นของที่เราใช้กันตัวไหนที่แบบน่าเก็บน่าอะไรบ้างเอาเฉพาะที่เรามีอยู่เนี่ย
ครับพี จี โอ ใช่ครับ พื้นฐานหน้าเก็บก็
ครับผม
แนะนำเป็นเอ่อพวก ชุด ไอ้โต๊ะดีอาร์ตตัวนี้ก็ได้ครับ
อ๋ออ่าโอ้โหก็ก็เก๋ดีอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างชุดนั้น
อ่าใช่ครับมันจะเป็นชุดเอ่อแผ่นเพจไม้ดีอาร์ต
ออกเป็นแนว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 แบบดีไซน์
มันก็ ใช่ครับแล้วมันจะฝังไอ้ตัวเพจที่เอาไว้ใส่กับขาตั้งกล้องสามขาได้
อ๋อก็เหมือนเป็น
อ่า
top ไม้แบบ
ใช่เป็น top ไม้แล้วก็ห้อยของอุปกรณ์ได้
ครับผม อืมนะนะอันนี้ก็แบบเอาแบบเอาแบบไวๆ
อันนี้คือตัว พื้นฐานที่
ไวๆให้ให้
ที่หลายฟังก์ชันประโยชน์แล้วก็ในในตัวมันเนี่ยจะมีร่องรูสี่จุดเอาไว้ใส่ไอตัวเตาเตาของอิวาตาเนะ
ที่แบบ ครับผม อ๋อคือเหมือนเป็นตัวล็อกไว้ได้ครับผม
แล้วไอใช่มันก็ล็อกขามันแล้วก็ไอตัวนี้ก็คือเสียบฝาเอาไว้ตรงช่อง
ครับผม โอเคก็ก็ดีอาร์ตนะดีอาร์ต
ใช่ครับเป็นแบรนด์ The Art ครับ
เอ่อส่วนใหญ่ติดตามทางกลุ่มเราก็หนึ่งคือก็คือเป็นอยู่ในกลุ่มไลฟ์สไตล์
ตัวหลักก็อยู่ในไลฟ์สไตล์แคมป์
ไลฟ์สไตล์แล้วก็ตัวใหม่น้องใหม่ล่าสุดคือ
ครับ
พี จี โอ
อ่าตัวนี้ก็จะคือเป็น subset ย่อยออกมา
กับตัว
จริงๆจริงๆของ rare ของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน
รสนิยมใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายอ่ะผมก็ผมก็เคยบอกอยู่เสมอว่าให้ให้ถามใจตัวเองว่าชอบแนวไหน
ใช่
แล้วแล้วจะหยิบจับชื่อซื้อสิ่งสิ่งชิ้นไหนเนี่ย
สิ่งสิ่งใดสิ่งใด
ให้พยายามรู้ว่ามันจะอยู่กับเราได้นาน
อืม
ผมว่าถ้าคุณเจอตัวนั้นแล้วแล้วคุณอยู่กับมันได้นานยืนระยะได้นานเพราะว่า
คุณมีคำตอบนั้นชัดเจนคุณก็จะไปทิศทางของคุณได้
ใช่ครับ ใช่ครับ คุณก็จะไม่จะไม่หลงทางไปเยอะใช่ครับ
ไม่สเปะสปะไม่สเปะ
เพราะว่าในในวงการมันก็จะมีอยู่หลากหลายสไตล์ฉะนั้นก่อนที่คุณจะเข้ามาไปศึกษาให้ให้เยอะให้ชอบก่อนแล้วถามใจใจตัวเองว่าชอบแบบไหน
อืม หลากหลายหลากหลายสาย ครับผม ให้เจอ ตามไป ชอบอะไรชอบแบบไหนนะก็
ครับ ไม่ไม่ไม่จำกัดว่าจะเป็นของราคาสูงหรือของราคา
ไม่ไม่จำเป็นหรือแบบของอาจจะมีโหลก็ได้แต่คุณเก็บคุณชอบมันคุณชื่นชมกับแลกเปลี่ยนกับเงินที่เสียไปนี่ก็ถือว่า
ไหน ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
happy แล้ว
ใช่ครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ติเป็นสายเดินป่าได้ได้
ครับ ก็เดินป่า ก็เลย develop ของมา
แล้วก็
compact พกง่ายๆอ่า
โอเคโอเค
ทีนี้เรา base ของเราคือเป็น human made in Thailand
โอเค
ก็คือทำในไทยทุกชิ้นครับผม
เป็นงานแบรนด์ไทยทุกชิ้นใช่
ใช่ ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง ฝั่งมี Titanium Craft กับ Wood Craft ครับ
ครับผมแลแลที่แบบพัดอยากแนะนำ
ได้ อยากแนะนำก็จะเป็นไทเทเนียมครับ ตอนนี้ไทเทเนียมจะเป็นคือเป็นที่รู้จักในกลุ่มคนเดินใช่
ไทเทเนียม ตัวนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าข้อเดียวไทเทเนียมคือไม่สนิมแล้วก
เบามาก
็ เบา
เบาครับใช่เบา
นะไทเทเนียมเนี่ยนะโอ
ทีนี้เราเคาะด้วยมือทีละชิ้นเป็นงาน handmade ครับผม
โอเคครับ ครับดูมือได้ครับมือไม่ใช่มือเรามือมือลูกน้อง
<laughs> เอาไปสิอันนี้ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่
ติดตามเพจก็คือ search อาฮูเลย
อาฮูแบรนด์
อาฮูแบรนด์เลย
เจอได้ครับผม
อาฮูแบรนด์ต้องมีแบรนด์ด้วยนะโอเค
ใช่อาฮูแบรนด์
ฮิลลี่
ครับ
ฮิลลี่นี่พูดถึง character ของงานเราหน่อย
ก็จริงๆ ถ้าพูดถึง Hilly อ่ะจริงๆเอ่อผมพยายามอยากนำเสนอไลฟ์สไตล์หรือเล่าเรื่องภูเขาของบ้านของเราใช่
ครับผม ภูเขาอ๋อก็ใช้ฮิล
ก็เลยเป็นที่มา Hilly เพราะว่าบ้านเรามีภูเขาหลายแบบครับ
โอเคครับ
มีตั้งแต่เป็นภูเขาหญ้ายันเป็นภูเขาสูง
ครับผมอ่าก็เป็นพวก
ใช่
accessory ที่เกี่ยวกับ
แล้วเป็นของเล่นครับ
ของเล่นก็นะ
อ่า เป็นของเล่นใช่ ก็เป็นพวกกระดาษกระดาษ
เป็นเป็น เป็น topping topping ของของ
ใช่
camping ไป
ใช่ใช่ครับ
นะนะอืม
ก็เป็นกระเป๋าใส่กระดาษ drip ครับ แล้วก็มีเอ่อที่กันโป๊ตะเกียงนะครับกันกระแทกเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าบางทีเราใส่
อืมถูกอ่า เวลาเคลื่อนย้ายเวลานั้น
ใช่ใส่เคสแล้วก็ยังมีโอกาสทำให้มันแตก
ใช่
เราก็เลยทำตัวนี้ออกมา
ติดตามมันยังไงได้บ้างฮิลลี่
ก็ ไอจี ใน Instagram นะครับ hilly dot official
ครับ ครับผม
แล้วก็ใน Facebook ก็ search คำว่า Hilly ก็เจอครับ
อ๋อ Facebook ง่ายๆฮิลลี่แล้วก็เข้าไปดู
ใช่ครับเจอเลย H I L L Y
อัปเดตความเคลื่อนไหวสวัสดีครับพี่อุ๊ดตะเกียงมานี้
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับพี่อุ๊ด ยูเอส Camp ตะเกียงมานี้วันนี้ถือว่าโหมาใหญ่โตเลยพี่ ยู เอส Camp วันนี้
ซ้อมซ้อมซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่เลยซ้อมเพื่องานอะไรพี่
ใช่ ก็ปกติจะไม่ค่อยออกบูธนะครับก็
ใช่พี่ถือว่า
ก็เลยลองลองมาแต่งละแต่งดูเป็นตัวอย่างดูนะครับผมเผื่อเผื่ออนาคตได้ออกบ่อยๆขึ้น
ครับผมใช่ ใช่ ได้ออกบ่อยๆก็ถือว่าความตั้งใจจะออกบ่อย
ใช่ครับจะพยายามที่จะออกให้มากขึ้นนะครับผม
ๆใช่ เอางานวันนี้ก่อนเลยพี่แลๆกันถือว่าเป็นมิติใหม่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับก็วงการนี้ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับก็ยังก็ยังเอ่อเขาเรียกสสนิทสนมกันนะครับพึ่งพาอาศัยกันทุกได้ใช่ครับระหว่างร้านด้วยกันระหว่างลูกค้ากับร้านค้าก็สนิทกันครับผม
เหมือนเหมือนเดิม นะพี่ทักทายกันเจนแต่ละเจนก็ขึ้นมาครับ ครับ ครับพี่อู๊ดมีนิยามความเป็น Rare Item ของพี่ยังไงบ้างครับ
เอ่อก็หลักๆนะครับก็คือหนึ่งแหละไม่ผลิตแล้วกับสองก็คืองานส่วนใหญ่จะเป็นงาน
ไม่ผลิตแล้ว
handmade นะครับ
อ
ผลิตืจำนวนจำกัดหรือว่าผลิตได้ทีละน้อยๆอย่างเงี้ยครับก็หรือว่าเป็นสินค้าที่บางคนก็ผลิตตามเขาเรียกอะไรคล้ายๆ
ม ครับผม ครับ
ดี ไอ วาย นะครับ
ครับผมอา
งาน craft งานทำมือออกมาเป็นไม่กี่ชิ้นนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผมอืม
ก็จะเป็นของสะสมของใช้กันนะครับ
Rare ของพี่อู๊ดเนี่ยที่เก็บของรักของหวงเป็นอะไรพี่
เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นของ Vintage นะครับ
วินเทจพี่อู๊ดมาทางนั้นนะ
แล้วก็ ใช่ครับ
ครับเป็นวินเทจเป็นอะไรพี่ตะเกียงหรือเต็นท์ของพี่ที่ส่วนใหญ่ครับพี่อู๊ด
ก็เป็นอุปกรณ์
อุปกรณ์
ใช่ครับอุปกรณ์หลายอย่างนะครับของในที่ใช้เต็นท์ก็เป็นพวกเตากระติก
ครับผม ครับผม
ตะเกียงนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวเต็นท์นะครับที่เป็นของ
ครับ
Vintage
ครับ
ของ rare อย่างนึงก็คือเสื้อที่ใส่อยู่
อาๆพี่แนะนำได้แนะนำเนี่ยตัวนี้เป็น
ก็
rare ไงพี่
เสื้อตัวนี้ก็คือเอ่อเกริ่นๆไปทางที่เอ่อบริษัทสปริงบาร์ที่ผลิตเต็นท์นะครับ
ครับพี่ ครับผม
ว่าได้ผลิตออกมาหรือเปล่าเขาบอกเขาไม่ได้ผลิตแต่ว่าเขาก็แอบทำให้ตัวเดียวในโลกนี้ครับ
ครับ ตัวนี้นะพี่โอ้โฮยืนยืนห่างๆไฟพี่ยืนห่างๆไฟ <laughs> ภูมิใจนะ
นะครับ ใช่ครับเป็นตัวตัวเดียวในโลก <laughs> ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่เขาให้ความสำคัญกับประเทศไทยนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเราที่
นะพี่เจนะ ครับ
มีความสนิทสนมกับเขานะครับเขาก็เลยผลิตออกมาให้ครับผม
ครับก็ถือ ว้าวขนลุกขนลุกขนลุกนี่คือแหละไอ้อย่างเงี้ยสะสมได้เดี๋ยวรอรอรอพี่อุ๊ดไปทางไหนแล้วเราก็ตุ๊บตุ๊บแล้วก็ขโมย
<laughs>
<laughs> เราจะได้ของ rare ๆอันนั้นไม่ถูกวิธีนะครับไม่ถูกวิถูกวิธี มันจะหาจุดจุดสตาร์ทยังไงพี่ถ้าเราอยากเล่นไปแนวทางแบบเก็บของ rare ๆพี่
จริงๆจริงๆก็คือเอ่อรูปแบบหนึ่งของรสนิยมเรานะครับมันก็เหมือนเสื้อผ้าเหมือนเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในบ้านนี่แหละ
รสนิยม ครับผม
อ่าเราลองเริ่มจากชิ้นแรกแล้วตัวชิ้นที่สองชิ้นที่สามมันจะหล่อหลอมให้
ครับ ครับ
ให้อะไรเป็นตัวตนของเราไปอยู่ใน
เป็นตัวตน
อยู่ในผลิตภัณฑ์หรือของสินค้าตัวนั้นใช่ครับของใช้ส่วนนั้นไปสุดท้ายมามันก็คือรสนิยมของเราเองใช่ครับเราก็ค่อยๆศึกษาไปทีละชิ้นทีละชิ้นครับ
หรือของที่อยู่รอบๆเรา รสนิยม บอกถึง มันจะบอกถึงถึงถึงร่างกายถึงความชอบความรสนิยมไม่ราคาไม่จำเป็นนะพี่นะจริงๆมันมันไม่
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆมันไม่ได้ของ rare ไม่จำเป็นต้องแพงใช่บางชิ้นก็หลักร้อยบางชิ้นก็หลักพันสำคัญคืออ่าเรื่องราวที่กว่าจะได้มา
ต้องแพงใช่ครับพี่ ครับ เรื่องราวเราเรื่องราวที่ได้มาแล้วเราจะเล่าต่อยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับตรงนั้นน่ะมาเอามา
เราเราจะคีปอะไรไว้ยังไงครับเพราะ
ใช่ส่วนใหญ่ก็คือในกลุ่มก็จะมาเขาจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องราคากันหรอกครับ
ครับผม
เขาจะขิงกันอวดกันเรื่อง
ว่าไอเนี้ยมันลึกนะมันดีฟนะไอนี่มันโอ้โหกว่าจะมาซอรี่มัน
ได้มายังไงใช่ครับ ใช่กว่าจะไปตามเจอกว่าจะไปขอเขามา
ประมาณนั้น นะพี่โอ้
กว่าจะไปขอซื้อ
จริงๆนี่นี่คือ
ใช่ครับนั่นสนุกกว่าสนุกกว่าราคาครับ
นะผมว่านะฮะราคานี่เป็นเรื่องที่แบบมันมันแล้วแต่บุคคลสนใจทั้งงานวินเทจนะพี่นะงานงานงานแบบวินเทจงานงานเรโทรอะไรก็มีเต็นท์ที่ ยู เอส Camp หรือว่าของ rare ๆอย่างเงี้ยเสื้อตัวเนี้ยเดี๋ยววันดีคืนดีพี่อุ้ยเขาจะเอาไปประมูลเขา <laughs> เตรียมเงินไว้เลยครับตัวนี้สปริงบาร์อเมริกาให้มาโดยเฉพาะตัดมาเป็นพิเศษนะครับหรือว่าเป็นเก้าอี้แคมป์สามสามหรือก็มีอะไรอัปเดตก็เข้าไปดูได้ใน
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
ยู เอส Camp by ตะเกียงพาณิชย์ แนะนำ rare ๆเลยนะเอาเข้าประเด็นเลย
เอา เอาเต็นท์สายเบามาครับ
วันนี้สายเบามาวันนี้ถือว่า
ตั้งชื่อมันว่าเบาๆครับ
เบาอ๋อนี่มีชื่อแล้วใช่ไหมพี่ครั้งที่แล้วเจอไม่มีชื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับเบาๆ
อ๋อเบาๆใช่ไหมพี่เป็นงานยังไงพี่โดยไอเดียโดยแนวคิด
ใช่ครับ ก็ผ้ายี่สิบดี
ครับผม
แล้วก็เป็น inner แยกนะครับ ถ้าเกิดแบบเราไม่ใช้ไอ้นี่ก็ได้
ครับผม
ไม่ใช้ inner ก็ได้ครับใช่ครับกางโครงอย่างเดียวได้แล้วก็น้ำหนักเบาแต่ตัวเนี้ย
ไม่ใช่เนื้อก็ได้อ๋อ ครับผม
ตอนนี้ผมกำลัง เอ่อพัฒนามันอยู่ครับ ตัวนี้เป็น prototype ที่เอามาให้ลูกค้าดูก่อน มันเป็นเป็น
ครับผม
prototype ตัวแรก ตัวถัดไปเราจะทำเป็นเอ่อ ผ้าเป็น double อะครับ
ครับผม
เพื่อเราจะได้ไม่ต้องซีลในโดยปกติอะครับ
ครับ
รอยตะเข็บอะมันต้องซีลไงครับแต่ตอนนี้เรากำลังทำอีกตัวหนึ่งมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับมันจะเป็น
ครับผม ครับ
double เอ่อเขาเรียก
double ผ้าพี่ให้มัน
เขาเรียกว่า double อะครับ
ครับผม
ซึ่งเวลามันเย็บลงไปอะเดี๋ยวมันจะขยายแล้วจะกันน้ำเลย
ครับ อ๋อไม่ไม่ต้องซีลตะเข็บ
คือผ้ามันจะขยายใช่ไม่ต้องซีลใช่ครับตอนนี้กำลังกำลังแก้ตัวอย่างอีกตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนจากตัวนี้เป็น
ตะเข็บนี้อ๋อพี่ ครับผม
เป็นตัวที่มันเบากว่านี้อีกครับอ่าแล้ว
ครับ แต่ว่าชื่อชัดเจนถ้าอยากได้เบาๆน้องเบาๆ
ใช่ครับ เบาๆ บราวเบา
เบาๆเอาเบาเบา
อ่า
อ่ะ
คือน้ำตาลแบบเบาๆไง
เบาๆแสดงว่าเป็นเป็นสีเดียว
ใช่ครับ
คิดว่ามีสีเดียวเท่านั้น
เออจะมีจะมันมันจะถูก run สีไปเรื่อยๆครับแต่ว่าตอนนี้อาจจะเริ่มจากสีน้ำตาลก่อนถูกต้องครับ
ครับผม เวอร์ชันแรกฟังก์ชันแรกก็เนี่ยอ๋อ เบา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 
อ่าฮะใช่ครับ คิดว่าในปีนี้ครับแต่ว่าในเรื่องวันเรายังไม่มั่นใจ
ครับผมในปีนี้
เพราะว่า
ใช่
เรายังเพราะไปเพราะแก้งานชุดนี้มันแก้ชุดใหญ่เลยครับเพราะเรารอวัตถุดิบใหม่อยู่
อืมก็มาถือว่ามาบอกมาอวดมามาให้รู้ว่าเนี่ยมันมีแล้วนะอย่างนี้คามเอาดอ
ครับผม ใช่ ใช่ครับ เราก็จะเล่นเป็นธีมน้ำตาลทั้งหมดนะจะไปคู่สีกับ
ครับผมอื
Black Design ไปคู่สีกับแบรนด์ใหญ่ๆครับเราก็จะแบบอยู่ part เดียวกันใช่ครับ
ม ครับผม โอ้โหได้ สีนี้คุมคุมอยู่แล้วนะพี่มันมัน mood tone คุมกันอยู่แล้ว
และอย่างหนึ่งสีน้ำตาลยังไม่มีใครเคยทำในในเต็นท์เลยด้วยครับอ่าเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเริ่มก่อนเลย
ใช่ ครับผมอืม โอ้น่ารักน่ารัก
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
แลแลของพี่ตั้มเป็นไงบ้างเป็นอะไรบ้าง
วันนี้เป็น product ใหม่ของแคมป์วันลาดพร้าวแล้วก็ไอลาครับก็คือ
โอ้
เป็นสินค้ามาจากแบรนด์ไต้หวันครับ
เป็นไงพี่ ครับพี่ชื่อเสียงเรียงนามว่า H
แบรนด์ เอช เอ็กซ์ โอ ครับ
H แล้วก็ X แล้วก็ O
ครับแล้วก็ Black Design ของที่มีอยู่แล้ว
ครับพี่ Back
Black Design นี่เป็นแบรนด์ที่เรามีอยู่แล้วครับ
อ๋อ มีคุ้นเคยอยู่แล้วโอเคโอเคถ้าถ้าพูดถึงอ่ะมาส่วนของ H X O ไหมพี่ตัวนี้
ครับผมเขาเขาดังในญี่ปุ่นกับเกาหลีมาก่อนอ่า
อ๋อเขาไปตีตลาดญี่ปุ่นกับเกาหลีก่อน
ใช่ครับ
ครับพี่แล้วก็วัน
แล้วคือที่คือคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยใครจะซื้อเนี่ย คนไทยถ้าคนไทยไปซื้อคือต้องซื้อ resale
อ๋อครับผม
เท่านั้น
ครับผม
เพราะว่าเวลาเขาขายเขาขายแบบจับฉลาก
ไม่ได้ทั่วไปมีเงินจะซื้อได้
ใช่ครับ
อ๋อวันนี้ข้อดีของเขาคือมา
ตอนนี้มันมาอยู่เมืองไทยแล้วก็เป็นราคาป้ายที่ถูกกว่าประเทศอื่นเลย
เมืองไทย โอ้โหถือว่าเป็นงาน character เขาเป็นไงพี่ตัวนี้
ก็คือเอาเน้นเอาง่ายๆก็คือเน้นเบา
เบา
เบาแล้วก็เวลาเก็บอะครับขนของอะครับ
ครับ ครับ
มันประหยัดพื้นที่
ประหยัดได้เยอะเลยเน้นเบาประหยัดพื้นที่
ใช่เพราะคือกระเป๋ากระเป๋าหนึ่งใบอะครับก็สามารถใส่โต๊ะได้สองตัวเลย
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ส่วนอ c เซสซอรี่ที่เห็นเนี่ย มันชิ้นเล็กๆนิดเดียวก็คือมัน
ครับผม
ที่ขนน้อย
อืม
แล้วก็คือแบบว่าเขามีเขาเรียกเรียกเขาเรียกว่า support bar ครับ
ครับพอ support bar
อ่าสามารถใส่เตาของ Snow Peak
อ๋อ
ซีแล้วก็ทำกับข้าวได้เลย
ครับผม
ทำนี้เลยครับ
อื
อ่า
ม
เนี่ยเขาจัดแค่นี้คือจบแล้ว ไม่ต้องไปใส่อะไรมาก เพราะว่าเอาเอามองตามความจริง โต๊ะตัวนี้ก็ไม่เล็ก
ไม่เล็กเลยพี่โอ้โหแบบ
โต๊ะตัวนี้ไม่เล็ก สมมุติว่าถ้าเราไม่ต่อกันก็ได้เอาไปตัวเดียวเงี้ยก็จบแล้ว
ก็อยู่เลยทานมีมีจานวางข้าวมีกับข้าวมีวางแก้วมีอะไรก็พอแล้วก็อ
ใช่ พอแล้ว ใช่ครับ
c เซสซอรี่เขาก็จะมีพวกเสาตะกงเสาตะเกียงก็มี option ไปใช่ครับก็ถือว่า
ใช่ มีแค่นี้เองจริงๆของเขามีแค่นี้
มันมีกี่สีอะพี่ตัวนี้เป็นเป็นเขียวขาว
ตอนนี้ที่จะที่จะเข้ามาในเมืองไทยมีสามสีครับ
ครับ
จะเป็นสีโอ๊กแล้วก็วอลนัทแล้วก็
แล้วก็
all black ครับ
ออแบ็กอ่า ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่แบบแนะนำกันอาจจะ
ครับคือถ้าซื้อแบบชิ้นเดียวอะครับ ก็จะเป็นราคาตามนี้
ได้ก็ก็ซื้อแยกชิ้นได้
แต่พอเราซื้อ ใช่แต่พอถ้าซื้อ full set อะราคา
ครับผม อ่า
มันจะถูกลงกว่าซื้อชิ้นเดียว
อ๋อ
อ่าถ้าถ้าถ้าเอาไปบวกบวกกันนะมันจะแพงกว่าราคาที่เป็น full set
มันก็แพง กว่าซื้อเซตใหญ่อยู่แล้วเซตสามอยู่แล้วนะพี่นะ
ใช่ เพราะว่าตามปกติแล้วญี่ปุ่นเขาก็ไม่ขายเป็นโต๊ะชิ้นเดียวกัน
ครับผม
เขาขายเป็น full set แล้วราคาก็แพงกว่า
ถือ ถือว่าเราเป็นตัวแทนนำนำเข้าเป็นหลักเป็น official ไหมครับหรือว่าเป็น
ใช่เป็น official เลยครับ
ก็ถือว่าเป็นไอลาร่วมกับเอ่อแคมป์วัน
ใช่ครับ
นะครับแคมป์วันลาดพร้าวนะ
แคมป์วันลาดพร้าวแคมป์วันกาญจนบุรีแคมป์วันขอนแก่นแล้วก็แคมป์วันเชียงใหม่
ครับผม เชียงใหม่ด้วยติดต่อได้ไอลา
ครับผม
หรือแคมป์วันลาดพร้าวกับงานพวกนี้ไปดู shop ที่ shop มีชมมีอะไร
ก็มีครับ
ให้ชมนี่นะ
คือตอนนี้ของสามสีเนี้ยจะเข้ามาประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดนี้ครับ
อ๋อได้ได้เลยเข้าไปดูในในเพจในอะไรเนาะเข้าไปดูได้ทิศทางเนี่ยผมว่าแบบสวยงามมากครับแล้วก็เบากระทัดรัด
ก็แบรนด์แบรนด์เนี้ยครับ
ที่ลอย
เอาตรงๆก็คือหนึ่งปีผลิตหนึ่งครั้ง
อืม
ก็ตามจำนวนที่แต่ละประเทศสั่ง
ครับผม
ครับ ก็จะมีแค่ไต้หวันญี่ปุ่น
ทุก
เกาหลีแล้วก็ประเทศไทยสี่ประเทศตอนนี้ครับ
สี่ประเทศนี้นะนะ
คือของแต่งใน ไอ จี คนที่เล่น ไอ จี จะเห็นพิมพ์แค่ว่า แฮชแท็ก เอช โอ เนี่ย
ครับ
จะเห็นเลยแนวทาง
โอ้โห
คนต่างประเทศเนี่ยเขาเนี่ยปุ๊บแล้วพอผมก็ไปไปส่อง ไอ จี เขาซ้ำๆซ้ำๆเขาก็ขนได้ เอช โอ ไป
อ๋อเหรอพี่
ใช่ส่วนเก้าอี้เนี่ย อะไรก็ได้ เขาจะเอาเฮลินอกอะมามา
อืม อ่ะฮะมาก็ได้มาเดี๋ยวได้ใช่
adapt คู่ก็ได้ ใช่เพราะคือโต๊ะเนี่ยมันใช้
แต่ว่าโต๊ะนี้ต้องต้องนะผมว่ามันมันบอกถึง
เป็นหลักใช่ครับ
character เหมือนที่เราคุยกันนะว่าแบบดีใจผมว่าวันนี้
ใช่
คนไทยมีโอกาสไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปไม่ต้องเสียไปดีเซลกันนะแล้วก็มาเรา
ได้ ใช่ ใช่ซื้อ เอาง่ายๆถ้าสมมติว่าบินไปซื้อก็ไม่ได้ซื้อครับ
<laughs>
เพราะว่าที่
มีตังค์ก็ซื้อไม่ได้นะบางตัว
เพราะว่าที่ไต้หวันกับญี่ปุ่นเขาก็ไม่มีวางขายข้างหน้ามันเพราะว่าทุกคนที่จะซื้อคือต้องจอง
ครับผมอืม ต้องจอง
ใช่เหมือนแบ็คดีไซน์ครับ คือคนจะซื้อราคาป้ายได้คือต้องจอง คือแต่ถ้าอยากได้เลยก็จบที่ resale
บ้านเรามาเยอะไหม
บ้านเรามาทั้งหมดหกสิบชุดครับ
หุ้ยโอ้โหรีบเลยต้องต้องนะผมว่า
หกสิบชุดก็คือคะคะสีไป
นะนะนะเฉพาะงานนี้เล่นกันผมว่าก็หลายหลายสิบตัวแล้ว <laughs> นะก็ถือเป็นโอกาสดีก็ติดตามทางเพจบ้างโอเควันนี้ขอบคุณมากมาอัปเดตกันแลๆกันนะพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับพูดถึงมูลค่าอะถ้าพูดถึงโดยรวมๆนะของแคมปิ้งอะไรที่มัน
ครับขอบคุณครับ
rare ๆแล้วแบบหายากที่สุดในส่วนของนัท
โอ้ผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนนะเราจะคุยกันเรื่องเก้าอี้
ครับผม โอเค
เรื่องเก้าอี้ก่อนเก้าอี้เราจะคุยกันเรื่องตะเกียง
โอเคครับมันมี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 ช่วงของมันอยู่
ใช่ไหมมันจะมีตะเกียงก่อนแล้วก็เป็นกระแส ใช่กระแสเก้าอี้เริ่มมา
ครับ
ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่าเต็นท์ พี ยู เริ่มกลับมา
ว้าวมันมันบนลูปมันมัน
ใช่ครับคือ สมัยก่อนก็จะมีคนนิยมเรื่องของเต็นท์ canvas
แคนวาสอ่าครับ
ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเต็นท์ผ้า พี ยู เริ่มที่จะกลับมา
อ
เป็นที่นิยมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าฤดูฝนด้วย
ื ม ถูกต้อง
คนก็จะมองหาอะไรที่กางง่ายเก็บง่ายและเบา
ครับ
เป็นพิเศษครับ
ครับอืมก็มันก็หลากหลายเหตุผลทั้งรสนิยมทั้งทั้งต้องตาต้องใจแต่ละคนต่างกันนะเหตุผลแล้วก็หรือว่าเงินในกระเป๋าหรือว่า
ถูกต้องใช่
หรือว่าคุณมี
<laughs>
character ในการสะสมของยังไง
ครับ
ติดตามยังไงบ้างเพจตอนนี้ถ้าติดตามอัปเดตนอกจาก Camper เอ่อ Coffee and Bar
จริงๆ ตอนนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยอยากให้ติดตามเพจของทางร้าน
ทางร้านนะของพี่เอก
ทางร้านเป็นหลักเพราะว่าเวลาเราประชาสัมพันธ์หรือเวลาเราประกาศว่าเราจะมีงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะเริ่มจากร้านนี้เป็นหลักก่อนใช่ครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นเป็น center ร้านนั้นนะนะ ของ rare อาจจะไม่ใช่ของที่หายากก็ได้ ของ rare อาจจะไม่ใช่ของที่แพงที่สุดก็ได้ เพราะฉะนั้นคือต้องถามใจตัวเองครับทำไมต้อง rare ทำไมต้อง Rare Item นะฮะอาจจะอยู่ที่รสนิยมล้วนๆผมว่าแล้วก็ถือว่าหนึ่งเรื่องราวของ camper ของแคมปิ้งบ้านเรา ซึ่งตอนนี้ต่างประเทศก็ให้การยอมรับและก็กำลังเพ่งมองเราอยู่ว่าคนไทย camper ไทยกำลังทำอะไร แล้วก็นอกจากการเสพงานของไทยแล้วเสพงานของต่างประเทศแล้วนี่ค่ะสำคัญที่การต่อยอดเรื่องราวต่างๆแม้กระทั่งข้าวของที่มาแบ่งปันมาแบ่งปันเรื่องราวความรู้กัน แล้วก็ผมว่านี่คือทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเห็นแววตาความตั้งใจที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ผมว่าเป็นโอกาสดีครับ เป็นครั้งแรกครั้งเริ่มที่เราจะร่วมกันให้ปรากฏการณ์โหยหาครั้งเนี้ยที่เราโหยหาอยากให้เกิดอยากให้มีนะครับ จะได้เกิดขึ้นแล้วก็ต่อเนื่องไปหลายๆ step หลายๆช่วงหลายๆ gen ในการดูแลเรื่องของแคมปิ้งบ้านเรากันไปนะครับ หลายๆอย่างครับ วันนี้ต้องขอบคุณเลยครับแซมแตงแบบกระเป๋าซองกาแฟดีๆ อนุรักษ์รักโลกนะครับ ก็ลองหาใช้กันได้ครับ ตัวนี้เข้าไปดูในเพจแซมแตงนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกเรื่องราวที่ร่วมพูดคุยกันมา วันนี้หมดเวลาแล้วครับแคมปิ้งแล้วก็เลือกของใช้แคมปิ้งยังมีความสุขตามสไตล์ของคุณนั่นแหละครับ Rare Item ของจริงสำหรับคุณ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ